Twisteds ตัวไหนโหดที่สุด
เดี๋ยววันนี้พวกเราจะได้รู้กัน
ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย
เอาล่ะคุณผู้ชมนะวันนี้เรามาอยู่กันในเกม gmod นะทุกคนและเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันซิว่าเหล่า dandyworld Twisted เนี่ยทุกคนครับตัวไหนโหดที่สุด
เย
เย้
้
เดี๋ยวเราไปเดินดูทีละตัวนะทุกคนครับและอย่าลืมนะครับผมลองทายมาดูซิว่าตัวไหนจะโหดที่สุดแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้เราด้วยมาแล้วครับนี่ก็เป็นตัวนี่นะครับกระจกที่เราคุ้นเคยประมาณนี้แหละตัวนี้ไม่เคยเจอเลยว่า
เฮ้ยตัวนี้คือตัวอะไรอะเนี่ย
แล้วพอมาเทียบขนาดตัวเนี่ย Dandyworld ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยตัวเนาะ
ใช่
ใช่เท่าตัวเราเลยอะ
ตัวนี้จะเคยเจอเจ้าหมีภูจะเคยเจอโดนไล่อยู่
แล้วก็เจ้าหมา
นี่ส่วนตัวนี้
เจ้าหมาสุดโหดมาแล้ว
ใช่วิ่งเร็วที่สุดในเกมแล้วมั้งเนี่ยทุกคนตัวนี้น่ะน่ากลัวมากๆน้องผู้หญิงนี่ไม่มีอะไรมากแค่เดินไล่เฉยๆส่วนตัวนี้เหมือนจะเคยเจออยู่นะแต่จำไม่ได้ว่าตอนไหนนะแก้วกาแฟตัวทิชชู่ก็มีนะทุกคนนี่ตัวนี้ตัวทีวีชื่ออะไรนะจำไม่ได้วีป่ะ
แล้วก็น้องผู้หญิงคนนี้
ใช่ทีวีชื่อ V ตัว V แล้วก็ EE อ่ะเจ้ากบไอ้นี่มันตัวลูฟี่เนี่ยมันยืดแขนได้ใช่ไหม
ไม่น่าจะใช่ชื่อลูฟี่นะฉลาม
<laughs>
ส่วนนี่มีใครเคยเจอบ้างฉันไม่เคยเจอบินได้แบบนี้เลยเหรอ
เฮ้ยตัวนี้เคยเจอบ่อยอยู่นะเจ้ากอบอะ
ไอ้ตัวเนี้ยออกตอนด่านแรกๆเลยอ่ะบางทีอ่ะเจ้ากบ
เออมันชอบบินไล่เราอะ
อ๋อและก็นี่ทุกคนครับนี่ดอกทานตะวันน่ากลัว
เราไม่เคยเจอเลยเจ้าของร้านค้า
เห็นคนก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ซื้อของเขาบ่อยๆเขาจะกลายเป็นตัวนี้ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
ตัวอย่างใหญ่เลย
ส่วนนี้ทุกคนครับไม่มีอะไรมากเจอบ่อยอยู่แล้วแล้วนี่คือผมไม่เคยเจอเลยว่ะ
เออตัวนี้ไม่เคยเจอเหมือนกัน
ใช่ถ้าเกิดจะเจอเป็นน้องหมาตัวใหญ่นั้นมากกว่าเอาอยู่นี่โอเคอยู่นี่
บล็อกเทนใช่ไหมอันนี้
นี่บล็อกเทนนะครับ
ใช่อันนี้บล็อกเทนเนี่ย
ส่วนอันนี้เคยเจอหรือเปล่าวะ
ไม่เคย
ไอตัวใหญ่ขนาดเนี่ยไม่เคยเจอหรอกว่าเหี้ย
เออมันน่าจะอยู่หลานหลังๆลึกๆอ่ะ
นั่นแบบว่าต้องเล่นไปให้ถึงหลายชั้นกันทุกคนส่วนอันนี้ก็เจอบ่อยนะครับผมตัวนี้นะ
ส่วนฉันนึกไม่ค่อยออกเลยแฮะ
เออฉันเหมือนไม่เคยเจอนะจะเกิบอ่ะ
เอ้ยหรือฉันสับสนวะฉันจำผิดปะวะ
น่าจะเป็นอีกตัวหรือเปล่า
พอมันมืดแล้วหน้าตามันเหมือนกันหมดเลยอ่ะ
เออคล้ายๆกัน
นั่นแหละทุกคนครับเหล่า Twisteds ที่อยู่ใน gmod ก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเหล่านี้นะครับผมมาสู้กันเป็นคู่ๆนะเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่าว่า2ตัวไหนจะได้สู้กันก่อนไปดูกันเลย let's go
ไปเลย
สำหรับคู่แรกกริสเทนปะทะกับป๊อปปี้
เย้เฮ้
ตัวละครเลือกแรกเนี่ยจะสามารถเอาชนะตัวละครนี้ได้หรือไม่
มาทุกคนนี่เล่นนะคิดว่าใครชนะ2ตัวนี้
ฉันคิดว่ากิสเทนนะจะกรอบ
อ๋อตัวกระจกใช่ไหมที่ต้องเฝ้าใช่ไหมถึงจะไม่ไล่เรา
ใช่
เอาล่ะมาสู้โว้วโว้วโว้ว
เอ้ ย
เฮ้ยกิสเทนโอ้โห
โว้ว
อ้าว
โอ้โหเอากระจกฟ้า
อ้าว
แพ้
อ้าว ไอ้อันนี้ท่าโจมตีหรือเปล่าเจ้ากบ <laughs> ท่าโจมตีใช่ไหม
ฉันเห็นฉันนึกว่าจะวิดพื้น
เอาหน้าจุ่มพื้นน้องป๊อปปี้เฉยเลย
โอ้ดูสภาพเอาแรง
เฮ้ยสู้หน่อยดิกิสเทนสู้หน่อยดิสู้เขาหน่อย
เอ้ยกลับมาแล้วเจ้ากบกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เฮ้ยจะซ้ำศพหรือเปล่าป๊อปปี้ไม่มีค่าพอให้ซ้ำศพ
ตรงนี้
สรุปคือป๊อปปี้ชนะนะครับเย
เย้
ดีใจด้วยนะ
ส่วนต่อมาทุกคนครับบล็อกเทนปะทะกับป๊อปปี้ที่ชนะในรอบที่แล้วให้ป๊อปปี้ระวังอย่างเดียวคือระวังเหลี่ยมของบล็อกเทนโจมตีเอาล่ะว้าวว้าว
โอ้
เฮ้ยโอ้
ย
ว้าว
ท่าเดียวกันกับเจ้ากระจกเมื่อกี้เลยเอา
โอ้โหท่าเดียว ท่าเดียวกันก็ไปเหมือนกันเลย
ทีนี้กลายเป็นกล่องแหละ
จะมีพื้นทำไมตั้งแต่กริสเทนเมื่อกี้แล้ว
เอ้ยโอ้ยใช้ไม่ได้เลยสู้น้องป๊อปปี้ไม่ไหวอ่ะเนี่ย
แล้วป๊อปปี้หายไปไหนอ๋ออยู่นี่
ไอ้ฉันว่าเราได้คนที่เก่งที่สุดในโลกแล้วจะกบคนนี้นี่เองอ่ะ
<laughs> อย่าเพิ่งตัดสินดิฉลามอีกหลายตัว ระหว่างคอสโมกับป๊อปปี้และการรอบนี้
ฉันว่าการโจมตีของคอสโมเนี่ยต้องเหมือนไอ้พวกสองตัวก่อนหน้านี้แน่นอนนะเจ้ากบ
<laughs>
เฮ้ยอาจจะไม่เหมือนก็ได้ฉลาม
ไม่เหมือนเธอไม่เหมือนเธอเพราะเป็นตัวฐาน
อย่าฟาดนะฟาดแบบนั้นแพ้มาสองตัวแล้วนะเว้ย
เรามาลุ้นดีกว่าว่าการโจมตีจะเป็นแบบเดิมไหมสลับคอสโมเริ่มอ้าวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่อาจจะยังไม่โกรธกันลองยั่วยุดิลองยั่วยุดิพวกนายให้โกรธกันสิ
อ่ะ เบล เบล
เบล เบลเบล
เอาใหม่ทุกคนครับการโจมตีโจมตีแบบใหม่โจมตีแบบใหม่เอ้ย
มาแล้วมาแล้วแล้วเฮ้ ยโอ้ยได้แชมป์คนใหม่แล้วคอสโม
แชมป์ใหม่ของเราจากการป๊อปปี้โอ้โห
เย้
ไม่น่าเชื่อว่าแชมป์สองสมัยเราตอนนี้ได้สิ้นสภาพแล้วรอบนี้คือคอสโมกับแอสโททุกคนครับเริ่มมาเลยนี่
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้
ไอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เดี๋ยว
อะไรเฮ้ยดิน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ยแพ้แล้วแบบจะเต้นบีบอยเฉยเลยโอ้ยเราได้แชมป์ใหม่นะครับคอสโมนี่คือชนะแค่สมัยเดียวคนนี้คือแชมป์ใหม่ของเรา
เย
เฮ้ย
แอสโทแอสโทแอสโ
้
แอสโซแอสโซ
ทแอสโทแอส
แอสโซ
โอ้
โท
ย
น้องช่วยฉากกับแชมป์รอบเมื่อกี้แอสโทเริ่มเอาละครับผมการต่อสู้ของสองตัว
เอาดิ
เอ้ย
นี้ใครจะ
เอาดิ
มาแล้วไง
ชนะ
เอาดิ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้แอสโซสองสมัย
ไอ้ถ้วยชาถูกสูบน้ำไปแล้ว
โอ้ยไม่เหลือเศษซากเลยเจ้าถ้วยชา
ในสายตาแอสโทไอ้ถ้วยชาน่าจะเป็นแค่แก้วน้ำเอาไว้สำหรับดื่มแล้วพอชนะเสร็จมีเขินด้วย
ปิดหน้าปิดตา
เอาล่ะรอบนี้นะแอสโทปะทะกับทิชชู่เช็ดตูด
โอ้ยทิชชู่แบบนี้เช็ดทีนี่ตูดบาดเลยนะจะขบดูดิ
แหลมเลยอ่ะ
เดี๋ยวรอบนี้ฉันจะให้พวกนายพนันกันนะว่าจะเชียร์ฝั่งไหนเชียร์คนละฝั่งนะเว้ยฝั่งไหนชนะแสดงว่าคนนั้นหน้าตาดี
ฉลาดได้เลยค่ะ
ฉันเลือกทิชชู่เลยถึงแพ้ฉันก็เช็ดน้ำตาได้เอาเอเลี่ยนอยู่ไหนเนี่ยเอาอยู่นี่
อ้าว คุยกันนี่ไม่ได้มองหน้ากันเลยไง
นี่ฉันเลือกแชมป์สองสมัยนี่แอสโทชนะแน่นอน
มา ฝั่งไหนชนะก็คือฝั่งนั้นหล่อเริ่มเอาล่ะมาดูเลยว่าฝั่งไหนจะชนะ
ชนะให้ได้นะทิชชู่
สู้สู้แอสโทสู้
ดิ้นหนีเลย
ว้าวว้าวว้าวโอ้โหล่วงไปเลย
ไปเทีย
ยังดิ้นไม่หยุดเลย
อุ้ยหรือว่าเขาเสียใจมากที่เขาแพ้เขาจะคาดหวังไว้เยอะโอ้โห
โอ้ ไม่ต้องน้อยใจไม่ต้องน้อยใจไม่ต้องดีดเด่น
<laughs>
ว้าย
เอเลี่ยนช่วยคนไหนที
เอ้ยแอสโซอยู่เฉยอยู่เฉยๆแย่
หยุดเขาทีเดี๋ยวเขาจะกล้ามเนื้อสลายเลยถ้าเขาอยู่เงี้ย
เอ้ยอย่าคุ้มคลั่งหยุด
ดูยังไม่หยุด ไม่มีใครหยุดเขาได้ไม่มีใครหยุดเขาได้แล้วตอนนี้และนี่ทุกคนครับผู้ชนะใหม่ของเรานะกระดาษทิชชู่เช็ดตูดนะทุกคนนี่ไง
เอ้ย
เฮ้ยทิชชู่นี่เก่งจริงๆฉันบอกแล้วเป็นเพราะว่าถืออาวุธไง
ขี้กอง
ที่แน่ๆคือฉลามนายหล่อว่ะนายหล่อหน้าตาดี
ไอ้ฉันรู้อยู่แล้วเจ้ากบถึงฉันไม่ชนะฉันก็หล่ออยู่แล้วอะดิ
ส่วนนายนายเลยนะนายขี้เหร่ ระหว่างทิชานะทุกคนครับกับตัวชื่ออะไรนะฉันลืม
ฟลัตเตอร์น่ะ
ตัวหัวใจบินนั่นแหละทุกคนครับสองตัวนี้ใครจะชนะเริ่มเลยดีกว่าละกันเริ่ม
เอ้ยเอาปีกตีไปอ่ะ
อ๋อ
หน้าตาเหมือนยุงก็ถูกตบเป็นยุงเลยโอ้โห
ไม่นะน้องผีเสื้อ
ระหว่างทิชชู่กับลูกสนุกใครมันจะแน่กว่ากัน
ต้องเป็นทิชชู่ดิรอบเนี้ยจะเป็น3สมัยตัวแรกเลยนะเจ้ากบ
เอ้ย
เว้ยแต่ลูกสนุกอะแข็งนะเว้ย
แข็งแล้วไงเจอทิชชู่เช็ดไปหน่อยสะอาดเอี่ยมอ่องเลย
เดี๋ยวชนกระเด็นเลยทิชชู่เนี่ย
เอาล่ะ
ชนไปลูกสนุก
มาแรงมาแรงทิชชู่
จัดการไปเลย
ชนแรก
มาแรง
ทิชชู่
เอาหัวชน
3สมัยตัวแรกเว้ย
โอ้เป็นไปได
โอ้ย
้
อะไรกันนะโหดจริงสำหรับทิชชู่เช็ดตูด
ไม่นะลูกสนุก
ลูกสนุกกิ้งลูกสนุกกิ้งเฮ้ย
เฮ้
โอ้ยโห
ไป
ยอย่า
โยน
เลย
ทำลูกสนุกของฉัน
หน้าตาอันเสียใจของลูกสนุกฉันว่ารอบนี้แหละที่ชาไม่รอดแน่นอนเพราะว่าต้องมาเจอกับตัวนี้ น่ากลัว
ฉันอยากให้ทิชชู่ได้แชมป์10สมัยเลยอ่ะนะช่วยเอาตัวง่ายๆมาหน่อยได้ไหม
โอ้ย มาดูซิว่าทิชาจะยังสามารถรับมือกับศัตรูได้หรือไม่เริ่ม
จะเป็นแชมป์ที่4หรือเปล่า
เอาล่ะดูใกล้ๆเลยทุกคนใกล้ๆ
เฮ้ย เฮ้ย
ฉลามเข้า
เลยไป เดี๋ยวนะไม่มีใครต้านทานเธอได้เลยเหรอ
ที่ชนะเนี่ยเพราะมีอาวุธใช่ไหมที่ชา
จริงๆฉันคิดว่าจะแพ้แล้วเนี่ยแต่ว่าเกินความคาดหมายสุดๆเลยอ่ะ
เออว่ะแล้วดูดิตัวนี้ดูสภาพโหดมากแต่พอตอนนี้กลายเป็นหมาข้างถนนไปแล้ว
ไปสบายนะเจ้าหมา
ไปสบายเลย
เอง เส้นทางการเอาแชมป์ของทิชานั้นยังไปได้เรื่อยๆแต่ว่ารอบนี้อาจจะเป็นรอบสุดท้ายจริงๆแล้วก็ได้นะฉันว่า
จริงๆรอบที่2ไง
เออใช่
แต่ว่าดูแบบขนาดตัวนี่ดูต่างกันไอ้ฝั่งนี้ดูมีกล้ามใหญ่มากเลยน่าจะตีแรงอะเนี่ย
บางทีร่างกายอาจจะไม่ใช่สิ่งตัดสินก็ได้ไงฉลามเข้าใจไหม
อาจจะไม่ใช่อุปสรรคไง
เออ
แต่ยังไงก็พยายามเข้านะทิชชู่เอาให้ได้นะเว้ย10สมัยอ่ะ
เอาล่ะเริ่ม
โอ้
นี่ฟาด
มา
ตบแล้ว
ตีเลย
โอ้
ตบอ่ะ
ว้า
ยังเป็นไปได้
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทุกคนครับระวังให้ดีเลยตัวนี้โหดมากใน Dandy World
นี่แบบเขาเก็บซ่อนพลังไว้ตลอดหรือเปล่าเนี่ยทำไมโหดขนาดนี้
ต่อไปต้องเจอของโหดแล้วนะพวกนายเนาะ
ได้ต้องเจอของใหญ่แล้วแหละจะกรอบ
โหดๆไปเลย
เอาของใหญ่มาจัดการเลย
รอบนี้ถ้าเกิดว่าที่ชายยังชนะได้อยู่เราก็ไม่ต้องหาแล้วว่าใครเก่งสุด <laughs>
เจอนี่ไปเลยแดดดี้
รอบนี้แหละหมดเวลาของทิชาแล้วเริ่ม อู้ตัวขนาด
ได้เวลาตีแล้วได้ทีเดียวเลยโอ้
ทีเดียวนอนเลยโอ้หลับฝันดี
หมดเวลาจริงทิชาเสียใจด้วยเธอมาได้แค่นี้
โอ้ได้กลายเป็นทิชชู่ของจริงเลยคราวนี้
ดึงออกมาสั่งขี้มูกหน่อยอะชืด
ใหญ่ชนใหญ่ยักษ์ชนยักษ์
เออ
พวกนายว่าใครจะชนะใครมีแววจะได้แชมป์ในรอบนี้
ป้าแดดดี้อยู่แล้ว
<laughs> ชื่ออะไรนะ
ป้าแดดดี้
อ้าวเขาเป็นป้าเหรอ
ก็เป็นคนขายของไงเจ้ากบก็ต้องเป็นป้าอยู่แล้ว
อ้าวไม่คิดว่าจะเป็นลุงมากเลยไงลุงก็ขายของเป็น
เป็นลุงปะเนี่ยสรุป
<laughs> มาส่วนฝั่งซ้ายนี่ดูหน้าตาเข้มขรึงมาก
ฉันว่าฝั่งนี้ชนะแน่นอนเว้ยดูจากขนาดตัวและสร้อยคอสุดโหดนะ
เอาละครับการต่อสู้แล้ว
ว้า
เก่งไงเก่งเก่ง
มาเล่น โอ้โห
เมื่อกี้ฉันเห็นอ่ะวิ่งเข้าใส่แล้วตัวอ่อนเลยจ้ะ
โดนตบแล้วตัวอ่อนเลย
อุ้ย อะไรกันนี่ทีเดียวเลยเหรอ one shot one kill
นี่แหละที่เขาเรียกว่าพ่อค้าหน้าเลือด
แล้วก็ยังไม่เลิกดิ้นฝั่งซ้ายทุกคนครับตัวที่วิ่งเร็วมากๆในเกม Dandy World ใน Roblox นะครับดูซิว่าจะสามารถรับมือกับ one shot one kill ได้ไหมมาดูการ one shot ไหม
One shot เลยอ้าปากเลย
ก้าวค้างเลยอ่ะ
ง่าแล้วก็ตายตอนง่าพอดีฉันว่าตัวซ้ายนี่อย่างน้อยก็ดูที่จะมีบารมีเอาชนะได้อยู่นะเว้ย
อาจจะตีโหดอาจจะตีโหด
หมายถึงฝั่งซ้ายตีโหด
ป้าแดนนี่ของฉันเนี่ยน่าจะตีโหดอ่ะทีเดียวอ่ะ
<laughs> อ๋อฉันว่าจะเจอแล้วว่าตัวที่โหดที่สุด <laughs> ช่วงความถามประจำคลิปตัวละคร
คำถามประจำคลิ ป
Twisted ตัวไหนที่ทุกคนชอบมากที่สุด
อย่าลืมกดไลค์และใส่ชื่อแอด Roblox ด้วยนะ
คำตอบไหนโดนใจรับไปเลย500 Robux
แล้วอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่มกบเล่นหลามใน Roblox ด้วยนะครับในรอบสุด epic เนี่ยทุกคนครับผมเอาแดนนี่ไว้ตรงกลางเลยนะเพราะว่าเป็นตัวที่โหดมากและเดี๋ยวเราจะเอาทุกตัวเนี่ยมาสู้กันเลยนะครับมาดูซิว่าใครจะเหลือเป็นตัวสุดท้าย
แล้วจะขอลงพลังไปที่แดนดี้เจ้ากอบ
ฉันก็เหมือนกันแหละ
พวกนายคิดว่าแดนดี้เก่งที่สุดใช่ไหม
ใช
โหดที่สุดแล้วแหละใน่เกมเนี้ย
ไม่ใช่แค่คิดนะแต่มันคือความจริงเลยเว้ยเพราะตามชื่อเกมเลย Dandy World ต้องเป็นโลกของป้าขายของแน่นอน
ถ้างั้นเรามาเริ่มศึกสุด epic ได้แล้วมาดูซิว่าใครจะเป็นตัวที่เก่งที่สุดใน Dandy World เริ่มเอาล่ะศึกสุดมัน
มาแล้ว
มาแล้ว
มา
เฮ้ยเฮ้ย
ศึกสุดมัน
ไอ้แดนดี้ตีทีได้ตายเป็นหมูเลย
ดู นี่
ว้าว ว้าว
ตบหนึ่งทีตายทั้งกอง
ว้าวว้าว one shot one kill one shot one kill ตัวหัวใจโอโดน
โอ้โห ผีเสื้อก็ไม่รอดอ่ะ
แล้วดูฝั่งนี้ดิไม่เข้าไปยุ่งสู้เลยกลัวแน่นอนอ่ะ
แล้วตอนนี้แดนดี้ก็รอเคลียร์แดนดี้รอเคลี
<laughs> ป้าเดนนี่เดินตามและเดินไล่ตัว
ลูกสนุกโอ้โหโดน
ตีสนุกแล้ว
<laughs>
ตัวสุดท้ายที่จะโดนตัวสุดท้ายที่จะโดน
เอ้ย
ผลสรุปก็คือเป็นไปอย่างที่เราคาดไว้และนี่คือซากศพที่แดนดี้เป็นคนจัดการนะคะโอ้น่าสงสารว่ะ
ไม่มีใครอยู่ป้าเดนนี่ได้
เออมันจะโหดเกินไปแล้วนะโว้ย
เอาไปเลยแชมป์ number one ของ Dandy World
เย้
เย้
กบเลียนล้านไม่ใช่กบล้านเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้านกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้านกบเลียนล้านไม่ใช่กบล้านเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้านกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้าน